สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ ช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราผ่าน 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคย กับแพลตฟอร์มแรกใน YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ ส่วนแพลตฟอร์มที่ 2 ก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ใน 2 เพจหลักๆนะคะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม เพจที่ 2 คือเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลย ที่สำคัญค่ะฝากกันเอาไว้นิดนึง อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมต้องบอกว่าเราได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของศิลปินแห่งชาติ ผู้รังสรรค์ผลงานในด้านศิลปะทั้งด้านทัศนศิลป์นะคะศิลปะการแสดงแล้วก็วรรณศิลป์ให้แก่ประเทศชาติทำให้ประเทศไทยได้รับการยกย่องสรรเสริญจากนานาชาติว่ามีวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงสมควรสำหรับการยกย่องเชิดชูเกียรติส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจศิลปินในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่าทรงภูมิปัญญาของแผ่นดินจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นการเจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการที่จะรักษามรดกวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะซึ่งรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เดี๋ยววันนี้จะพามาพูดคุยในเรื่องของการสร้างพระพิฆเนศรุ่นมหาเทวาราชาโชคลาภนั่นเองนะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติสาขาประติมากรรมออกแบบถ่ายภาพโดยศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์และทำพิธีโดยพระอาจารย์ที่วัดเหล่าบางขุนเทียนด้วยนะคะซึ่งวันนี้ทั้ง 4 ท่านเลยเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เราจะเชิญมาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะขอต้อนรับค่ะสำหรับศาสตราจารย์เกียรติคุณวิชัยสิทธิรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมประจำปีพุทธศักราช 2558 นะคะขอต้อนรับอาจารย์วรนันท์ ชัชวาลทิพากรศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายประจำปีพุทธศักราช 2552 ขอต้อนรับอาจารย์ปัญญาวิจินธนสาร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2557 และขอต้อนรับพระครูวิทูลสุนทรกิจ วัดเหล่าบางขุนเทียนนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้ง 4 ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะกราบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะคะ
สวัสดีครับ
พระอาจารย์ค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่กิ๊กจะได้มาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษถึง 4 ท่านในรายการของเรานะคะ แรกเริ่มหลายๆคนจะรู้เลยนะคะว่าถ้าหากว่าในชีวิตประจำวันของเราเราต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจ อยากจะทำมาค้าขายดี ประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวยเงินทอง หลายๆคนจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพิฆเนศนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างพระพิฆเนศนะคะ ในรุ่นมหาเทวาราชาโชคลาภ ทีนี้เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะสำหรับอาจารย์วรนันท์ก่อนนะคะว่า วัตถุประสงค์ในการที่เราจะจัดสร้างพระพิฆเนศรุ่นนี้ มหาเทวาราชาโชคลาภคืออะไรคะ ให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงที่มาที่ไปค่ะ
ครับ ในการจัดสร้างพระพิฆเนศรุ่นนี้สมาคมวัฒนส่งเสริมวัฒนธรรม นะครับ
ค่ะ
ก็ได้มาปรึกษาว่าเขาอยากจะสร้างพระพิฆเนศเพื่อหาเป็นกองทุนให้กับศิลปินแห่งชาติ ที่เราตั้งมา300กว่าท่านนะครับ
อืม ค่ะ
คือว่าเพื่อใช้เป็นงบสนับสนุนในด้านต่างๆก็ผมก็เลย
ค่ะ
ระหว่างช่วงที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาส ปลายปีที่แล้วได้มีโอกาสไปที่เมืองชิงไห่
อืมที่
คือที่ประเทศจีนเนี่ยก็ไปเห็น
ค่ะ
วชิระกระดิ่ง ในตัวนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้คือที่ชิงไห่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เมืองชิงไห่ที่ประเทศจีนวชิระกระดิ่งก็คือเขาจะผูกอยู่ในตรงรูปประคำที่พระทางหินยานเขาใช้นับกันใช้ชักกันนะครับเสร็จแล้วก็จริงๆแล้วในวชิระกระดิ่งเนี่ยก็คือจะพูดถึงกระดิ่งและระฆังก็ได้ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะ คือเราก็เลย โชคดีปรึกษาอาจารย์วิชัยสิทธิรัตน์ซึ่ง ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประติมากรรม
ค่ะ
คือได้ออก ปั้นมาหลายรุ่นซึ่งแต่ละรุ่นโด่งดังมากก็เลยถามอาจารย์ว่าถ้าหากว่ารุ่นใหม่ที่ทางสมาคมส่งเสริมจะสร้างเนี่ย
โอ้ค่ะ
ขอให้เป็นวชิระกระดิ่ง ซึ่งมันจะแปลกกับรุ่นอื่น
อืม
ท่านอาจารย์ก็รับปากแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือแล้วก็
ค่ะ
ท่านก็ขอไป นิมิตในการสร้างอะไรต่างๆนะครับพิมพ์ทรง
ค่ะ โอ้
ก็คือท่านก็รับปากแล้วก็ได้ไปนิมิตรวมทั้งการสร้างอยู่หลายเดือนจนกระทั่งออกแบบมาเป็น
ค่ะ
แบบที่เราเห็นอยู่
เป็น พระพิฆเนศรุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากกระดิ่งที่เชียงใหม่
ใช่ครับคือไปแล้วเห็นแล้วชอบว่า
โอ้โห ค่ะ
ผมก็ตอนแรกไม่ได้อะไรผมซื้อมาก่อนเพราะเห็นแล้วชอบว่าเอ๊ะบ้านเราตรงวชิระเนี่ยมันจะวชิระเฉยๆจะไม่มีกระดิ่งอยู่ข้างล่างแต่เขาเอาสองอย่างผสมกัน
ค่ะ ค่ะ อา โอ
ซึ่ง
้
เดี๋ยวความหมายให้ท่านอาจารย์ปัญญาเล่าก็คือ
ได้เลยค่ะ
ความหมายจะดีมากสำหรับผู้ที่ไปบูชาอะไรแล้วก็จะพิมพ์จะแปลกกว่ารุ่นอื่นที่จะสร้าง
ค่ะ อืม
ผมก็คิดว่า
โอ้ค่ะ
เวลาเมื่อพวกเราสร้างโดยออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติทางด้านประติมากรรม ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยก็ต้องสร้างเป็นพิเศษ
ค่ะ อา
เพื่อจะให้คนที่เอาไปบูชาเนี่ยได้ประสบผลสำเร็จจริงๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนถูกไหมคะซึ่งตอนแรกเนี่ยกิ๊กกำลังจะถามอาจารย์วรนันท์อยู่แล้วว่าเอ๊ะกระดิ่งวัชระเนี่ยคือมีความหมายเชื่อมโยงกับองค์พระพิฆเนศอย่างไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของความหมายเดี๋ยวถามอาจารย์ปัญญาแต่ทีนี้อาจารย์วรนันท์ขาถามนิดนึงว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรามีพิมพ์กี่พิมพ์มีต้นแบบยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรา เน้นเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับก็คือ9นิ้วก็คือเนื้อสำริด
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นตัวอย่างที่โชว์อยู่9 นิ้วเราสร้าง
โอ้แบบนี้เลย
168องค์
168องค์
เพราะว่าถือเคล็ดตามเลขที่สวยคือ168นะครับ
โอ้โฮ
มันรวมกันคือเลขมงคลที่พูดถึงโชคลาภ
ค่ะ
ต่างๆนะครับคือ168เสร็จแล้วใน168เนี่ยเรามีตี
ค่ะ
code number code แต่ละเสร็จแล้วก็ยังมี run number
หือ
เพราะว่า run number 1ถึง168นะครับ
ค่ะ
เป็นการสร้างที่ ถูกต้อง แล้วก็มีรูปแบบที่เชื่อถือได้แล้วก็รวมถึงมี code number กำกับ
ค่ะ โอ้โฮ
คือ 168ใน109นิ้วเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะเป็นเนื้อสำริดแล้วก็อาจารย์ได้ออกแบบสีเขียวแล้วก็ยังมีพระอาจารย์ชาญรงค์เนี่ย
ค่ะ
ได้ช่วยเทเป็นเนื้อนวะ
อืม
เนื้อนวะเนี่ยในพระพิฆเนศที่สร้าง9นิ้วเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลย จะเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม ค่ะ
ที่สร้าง9นิ้วแล้วก็ คือเนื้อนวะเนี่ยเนื่องจากว่า
อืม
ทุนสูงเนี่ยจะทำให้คนสั่งจองพิเศษ เราก็สร้างตามยอดจองนะครับ
ค่ะ โอ้โฮคือไม่ได้ว่าสร้างไว้ก่อนแต่ว่าต้องจองมาก่อนถึงจะสร้าง
คือหมายว่า ไม่ ครับผม เพราะว่าต้องลงทั้งทองทั้งวัตถุต่างๆถึง9ชนิด
อ๋อ
ในเนื้อนวะนะฮะมันก็จะทำให้การสร้างมันดูเข้มขลังแล้วช่วงนี้ราคาทองก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์คะพุ่งสูงมากค่ะ
30,000 เราก็ต้องดูยอดจองที่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
จาก 9 นิ้วก็จะมีรุ่น 6 นิ้ว
อืม
6.7 นะครับ
ค่ะ
คือเราใช้ 16.8 เซน 16.8 เซนคือถือเคสเลข
168
168 แล้วก็ พอ 16.8 นี่ก็คือประมาณ 6.7 นิ้ว เราสร้าง
ค่ะ
2,565 องค์ตามปีพ.ศ.
โอ้โฮ 2565ปีนี้เลย
ก็คือ ใช่ครับ แล้วก็เป็นเนื้อสำริดจาก
ค่ะ
6 นิ้วเราก็มา 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วเราจะสร้าง
ค่ะ
1,000 องค์ เป็นเนื้อสำริดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีขนาด1
ค่ะ
นิ้ว อีก 3,000 องค์
อา
นะครับแล้วก็เราก็ยังเผื่อว่าคนบางคนอยากจะไปห้อยคอมีขนาด
ค่ะ
1.5 เซนนะครับ
โอ้โฮเป็นองค์เล็กๆเลย
1.5 เซน ครับผมห้อยคอได้
ค่ะ
ก็จะมีเนื้อ
สำริดเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ไม่อะมันมีเนื้อทองคำ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เนื้อนวโลหะ เนื้อเงิน เนื้อสำริด
โอ้โฮสีเนื้อเลย
มี4เนื้อ ใช่ แล้วก็ มาเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
มันเราเป็นแบบหล่อโบราณ เหรียญหล่อก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อขนาด
ค่ะ
2.5 เซน
อืม
ซึ่งแบบก็กำลัง ไปทำแบบอยู่นะยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็มีเนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อเมฆพัด
โอ้โฮ
มีเพิ่มพิเศษคือเนื้อเมฆพัด และก็เนื้อสำริด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีเหรียญปั๊ม ซึ่งเราให้กองกระสาบเป็นผู้ปั๊ม ก็คือเพื่อความมั่นใจว่าการสร้างได้มาตรฐานแล้วเรา
ค่ะ
ไม่มีการสร้างเสริมหรืออะไร เพราะมีใบกำกับนะครับ มีสร้างเนื้อทองคำ
อืม ค่ะ
เนื้อนวโลหะ เนื้อเงิน และก็เนื้อทองแดง
โอ้โฮ
ซึ่งในตัวเหรียญปั๊มก็เพื่อจะให้ประชาชนชาวบ้านมีโอกาสได้จองไปบูชาก็จะสร้าง
ค่ะ
10,000 เหรียญก็ราคาจะถูกสุดของวัตถุมงคลชุดนี้
ค่ะ
คือมาทำพิธีที่กรมเราในวันที่ 17 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี พระมานั่งเทวาภิเษก5 รูป ซึ่ง
ค่ะ
เราจะทำกลางแจ้งนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ชาญรงค์มาคุมพิธีกรรมต่างๆนะครับ
อา ค่ะ นี่วันที่17นี่กิ๊กไม่พลาดแน่17กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ใช่ครับ 17 เดือนนี้ครับ
ค่ะค่ะถ้าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจำไว้ให้แม่นแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องของพิธีเทวาภิเษกกันต่อนะคะ
ครับ
อาจารย์ขาทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของวัตถุประสงค์แล้วหนูถามไปต่อเลยเรื่องของแรงบันดาลใจบ้างดีกว่าในการที่สร้างองค์พระพิฆเนศปางนี้ขึ้นมาเดี๋ยวถามอาจารย์ปัญญาต่อเลยนะคะ
ครับ การที่ สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมจะสร้างอะไรสักสิ่งหนึ่งให้เป็นที่ยอมรับนับถือ
ค่ะ ค่ะ
หรือเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย ย่อมเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงความหมายที่ดี
ค่ะ
ทำในสิ่งที่ดีเพื่อเป็นมงคลเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่น่าจะพลาดครับ
อา
พระพิฆเนศองค์เนี่ย
ค่ะ
โดยความหมายรวมๆแล้วเราจะ มีความหมายในการสร้าง อยู่4อย่าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งอาจจะท่านทรงเป็นเทพแห่งปัญญา
อืม
ปัญญาที่ขจัดมลทินปัญญาที่ให้แสงสว่าง ปัญญาที่ทำให้เรา ฉลาดและแหลมคม
ค่ะ
คนที่สองจะเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยา
อา ค่ะ
ศิลปวิทยาก็จะเป็นผู้ที่ มีความคิดสร้างสรรค์ มี หัวสมองเป็นเลิศ แล้วก็เป็นผู้เก่งในการศึกษา
อืมค่ะ
แล้วเป็นเรื่องของศิลปะโดยตรงอยู่แล้ว
ค่ะ
อันที่สามเรื่องของ เทพเจ้าแห่งโภคทรัพย์
ค่ะ
ปัจจุบันเราเห็นว่าสังคมไทยเรานับถือพระพิฆเนศอย่างมากเนื่องจาก เป็นเทพแห่งโภคทรัพย์
ค่ะ
คือใครบูชาใครอธิษฐานดีใครทำในสิ่งที่ดีก็จะมีโชคลาภ
ค่ะ
ร่ำรวยขึ้นมาได้
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็เทพเจ้าแห่งลาภยศสรรเสริญครับ
อา
เพราะฉะนั้นทั้งสี่อย่างเนี่ยจะอยู่ใน พระหัตถ์ทั้งสี่กรของ พระพิฆเนศหมด
ขององค์พระพิฆเนศเลย
ที่ความหมายที่ผมกล่าวถึงโดยคร่าวๆนอกจากนั้นก็มีสังวาลที่เป็นรูปงูก็เพื่อที่จะปกป้อง
ค่ะ
รักษาและคุ้มครองแล้วก็ดูแลในเรื่องของเกียรติยศ
ค่ะ อา
อีกอย่างที่สำคัญคือท่านั่งเป็นท่านั่งที่สบายและเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นั่งแบะเท้าออกห่างนิดนึงเพื่อให้ทรัพย์สินไหลเข้ามาสู่เรือนกาย
โอ
สำหรับผู้ที่บูชา
้
ในขณะเดียวกันเราก็จะมีผ้าทิพย์
ค่ะ
สำหรับการ เป่าปัดขจัดโรคภัยความทุกข์ทั้งหลายให้หมดสิ้น สิ่งเหล่านี้คือความหมายที่เราบูชาแล้วเรานึกถึงแล้วเราอธิษฐาน
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นมงคลที่เราสามารถ สำเร็จ
ค่ะ
ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ครับ
โอ้โฮความหมายกินใจมากความหมายดีมากคือครบทุกด้านเลยค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับนอกจากผู้ปั้น คืออาจารย์วิชัยสิทธิรัตน์เป็นศิลปินแห่งชาติที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องปั้นพิฆเนศเป็นหนึ่งในตองอูเลยผมว่าครับ
ค่ะ อา
แล้วยังมีความหมายดีเท่าที่ผมได้ เล่าถึง
ค่ะ
แต่เวลาเราจะไปเช่าวัตถุมงคลหรือสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เพื่อคุ้มครองอะไรก็แล้วแต่ที่ไหน
ค่ะ
ขอให้เราสังเกตหนึ่งใครเป็นผู้ทำ
อ๋
ถ้าผู้ทำดีอย่างเช่นสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
อา ค่ะ
ทำในสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อา เพราะนี่คือเป็นจุดประสงค์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราอยู่แล้วค่ะ
สอง ใช่ครับกรมส่งเสริมได้เงินแล้วไปทำอะไรก็ไปสนับสนุนศิลปินทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมดูแลศิลปินแห่งชาติหรือศิลปิน
อา ค่ะ
ผู้มีวัฒนธรรมดีเด่นทั้งหลายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ทำเพื่อชาติทำเพื่อสังคม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ปรารถนาดีอยู่แล้ว
อืม
อันต่อไปก็ดูว่าพิธีนี้น่าเชื่อถือไหม เรามีเจ้าพิธีอย่าง ท่านพระอาจารย์ชัยณรงค์มาแล้วอาจารย์ณรงค์มาแล้วงานนี้ผมเชื่อถือได้
ค่ะ
แล้วว่าพิธีของเราจะต้องทำให้ถูกต้องและดีและศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
อา
ในขณะเดียวกันสถานที่
ค่ะ
เรามาทำที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเลย
ค่ะอ๋อเรามาทำที่ร้านที่นี่เลย
ซึ่งเป็น ลานที่นี่เลยทั้งพิธีเททองพิธีเทวาภิเษกที่นี่เพราะฉะนั้นพิธีที่นี่สถานที่ที่นี่
โอ้ ค่ะ
เป็นนิมิตหมายเป็นมงคลแน่นอนเพราะฉะนั้นสี่อย่างที่ผมได้เล่าถึงเนี่ย
ค่ะ
เวลาพิจารณาดูนอกจากความงดงาม และวัตถุประสงค์ของการสร้างแล้ว พิธีดีครบทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับการสร้าง
ค่ะ
พระพิฆเนศในครั้งนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือทำให้ประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้มั่นใจได้แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นนี้เนี่ยนะคะคือไม่ใช่ว่าเราจะมีออกมาบ่อยๆนะคะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ศิลปินแห่งชาตินะคะที่มาปั้นให้แล้วก็เอามาเนี่ยถือว่าเป็นส่วนร่วมกันกับสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมเราด้วยนะคะในการที่จะทำนุบำรุงนะคะแล้วก็เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคนรวมไปถึงศิลปินที่อยู่ในสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองอันนี้ถูกต้องเลยนะคะ
ครับ ผมขออีกนิดนึงครับท่านพิธีกร
ค่ะ ค่ะ
คือบางทีเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมาทำช่วงนี้เศรษฐกิจดูน่าจะยังกำลัง
ซบเซาอยู่นิดๆหรือเปล่า
พัฒนาหรือกำลังฟื้นฟูอยู่และดีหรือเปล่าผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสดี
ค่ะ อา
ที่เราจะได้สิ่งเคารพบูชาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ได้อธิษฐานในสิ่งที่ดีเพื่อชีวิตที่เราจะต้อง ก้าวหน้าต่อไปในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสดีที่สังคมไทยเรามีที่ยึดเหนี่ยวอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้จิตใจเรามั่นคงทำให้เราสามารถที่จะขจัดปัญหาอุปสรรค
อา ค่ะ
ทุกโรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจทั้งหลายในช่วงนี้เราถึงทำนะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีไม่ใช่สวนกระแสหรือสวนเศรษฐกิจเป็นช่วงที่เราต้องการให้สังคม
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
ต้องการให้คนไทย
อา
เรามีวิถีชีวิต ที่ดีและงดงามยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะแล้วเหมือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยถูกไหมคะอาจารย์คือแบบบางทีอย่างเงี้ยเวลาเราเจออย่างโควิดระบาดอย่างเงี้ยเจอสิ่งต่างๆรุมเร้าปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเข้ามาพอเราได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระพิฆเนศแบบเนี้ยเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งโชคลาภลาภยศสรรเสริญพอเราได้บูชาเรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจดีๆเรามีกำลังใจที่จะออกไป
ถูกต้องครับ ครับ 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 ครับ
เพื่อที่จะทำมาหากินต่อหรือว่าเพื่อที่จะสร้างให้ตัวของเราเองเนี่ยมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่าไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าสวนกระแสเลยนะแต่ว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนทุกคนนั่นเองนะคะและสุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันไปอยากจะให้อาจารย์วรนันท์ทิ้งท้ายสักนิดนึงกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ
ครับ ผมในนามตัวแทน ทั้ง4ท่านกรรมการนะครับก็คือขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ที่ ให้โอกาสพวกเรามาแนะนำโครงการ ดีๆที่จะสร้างพระพิฆเนศ นะครับและก็ ในท้ายนี้ก็คือขอเรียนเชิญทุกคนนะครับก็คือในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมพิธีเทวาภิเษกด้วยนะครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่ามาแน่นอนพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> เป็นสิริมงคลมากแน่นอนค่ะวันนั้นเพราะว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้เจอทั้งเกจิอาจารย์นะคะหลายๆท่านรวมไปถึงได้มาร่วมพิธีนะคะที่จะทำให้เราเหมือนเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองให้ตัวเองมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปมีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีโชคมีลาภมากขึ้นด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้ง4ท่านเป็นอย่างสูงเลยจริงๆนะคะวันนี้ทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะมีส่งผลในการยึดเหนี่ยวจิตใจของเราให้เรามีความสุขแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับวันนี้รายการของเรานะคะคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดเวลาลงแล้วก่อนจากกันย้ำกันอีกครั้งนะคะมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะวันนี้กุ๊กกิ๊กและแขกรับเชิญทั้ง4ท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ